อย่าทำตาใส่กู
โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย
เอา วันนี้จะแกงเปราะค่ะ
แกงเปิดเหรอ
แกงเปราะหน่อไม้
อืม โอ้ทำเหมือน ถนัด มากเลยนะ
อ้าว ใช่ พ่อแม่ขายแกงแม่ทิพย์เป็นคนขายแกงเปิดขายดีด้วยนะ
แม่ค้าเก่า
เหรอ
จริงทิพย์ไปขายแกงแกงเปิดเนี่ยจะหมดก่อนเพื่อน
อืม
มาละเครื่องบิน
มารับของไปขายค่ะ
อ่ะ แม่เชื่อไหมโยม
รับของมาขาย
โยมฟัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวฝาก
เชื่อไหม
แล้ว เชื่อ
ทิพย์จะพูดให้ฟังว่า
ยัง
เขาไม่ได้มีหน่อไม้อย่างนี้นะเพราะหน้าหน่อไม้มันมันจะไม่มีเขาใช้หน่อไม้ปี๊บ
อืม อืม
ทิพย์แบบขูดหน่อไม้ปี๊บอะเป็นสิบ
อ
เป็นสิบปี๊บเลืยไม่มีคนช่วย
ม
ที่หนอนเหลืองๆอะไรคุณแม่
ใช่หน่อเหลืองๆเปิดปี๊บมาแล้วก็ขูดไม่มีคนช่วย
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาไปเล่นกันหมด ทิ้งให้กูทำงานคนเดียว
อืม โอ้ก็เลยเก็บกดไว้
โอ้ ไม่ไม่เก็บกดเราก็ก็เก่งคนเดียวไง
ก็เลยได้ความรู้
โอ
ถามว่าทุกวันนี้เราทำอะไรเป็นเป็นเพราะ
้
ทุกอย่างเลย
ว่า พ่อแม่ใช้เราทำพวกนั้นถามว่าทำอะไรเป็นไหมไม่เป็นค่ะแต่มันสบาย
ค่ะ
อื
เออทำอะไรไม่เป็นเลย
มเอานะเอานะเอานะ
ไม่น่าเจ๊ทำกับข้าวอร่อยทุกอย่าง
อย่างน้อยก็มาเป็นเมียนักร้องแล้วก็ทำนักร้องกินโอเค
อร่อยทุกอย่าง
เออ มันดีตรงนี้แหละ
ใช่ไหมหน้าตาดีแล้วกับข้าวดีด้วย
นะ
อืม
อร่อย